Wow!
You all summer and after fall, I'll keep you all summer.
แล้วนะคะที่ Kiki Family นี่เร็วมากเลยนะคะ น้องฮิวโก้ได้ หก เดือนเต็มวันนี้พอดีนะคะ วันที่ สิบสอง ตุลาค่ะ ซึ่งเดือนนี้ก็เป็นเดือนเกิดตู่ด้วยป๊าป๊าเขาถามว่าอยากได้อะไรเราเลยบอกว่าอยากได้อ่าของขวัญวันเกิดที่เป็นของให้ลูก เราก็เลยเลือกเป็นเก้าอี้นั่งทานข้าวพกพา เพราะว่าน้องเขาหกเดือนแล้วใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องเขาจะคุณหมอเขาจะประเมินให้เริ่มให้ทานอาหารได้เมื่อไหร่ แต่ตอนนี้คือน้องอะยังไม่สามารถนั่งเองได้โดยที่ไม่มีเราคอยช่วยนะคะ ก็เลยซื้อเก้าอี้ตัวนี้มาเตรียมไว้ก่อนดีกว่า ก็เลือกอยู่หลายยี่ห้อเหมือนกันค่ะ ว่าจะซื้อยี่ห้อไหนดี แต่พอดูถึงความคุ้มทุนความคุ้มค่าแล้วนะคะ คือว่าอันเนี้ยดีสุดค่ะ ตัวเลือกของ Apramo นะคะ รุ่น Flippa ก็เป็นอะไรที่มันแบบเบาๆพกพาชิลๆ เพราะว่าเราอ่ะก็ชอบออกไปทานข้าวข้างนอกด้วยไปทะเลอะไรเงี้ยก็จะได้หิ้วไปด้วยนะคะ สโลแกนของเขานะคะ for every day every journey and every family ก็คือใช่เลยค่ะ อันนี้คือเป็นคอนเซปต์ที่ตรงกับบ้านเรามากเลยนะคะ ที่ตู่สั่งมานะ ตู่แกะแล้วล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูกัน เขาก็จะแพ็คมาอย่างนี้เลยนะคะ นี่ข้างในเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างเนอะก็จะมีคู่มือ คู่มือให้แต่เราไม่อ่านหรอก เพราะว่าเราดูคลิปหลายคลิปแล้ว แล้วก็จะมีถุงไว้สำหรับพกพาให้ด้วยค่ะ คือไอ้เจ้าเก้าอี้ตัวเนี้ย เขาบอกว่ามันน้ำหนักประมาณโลกว่าๆเอง ตู่ไม่แน่ใจว่าโลเท่าไหร่นะคะ นี่เราก็สั่งสีฟ้าสีของผู้ชายมา เดี๋ยวเรามากางดูกันค่ะว่าจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ตรงนี้สองปุ่มนะคะ ก็กดคลิกแรกให้กดพร้อมกันนะคะ เก้าอี้ก็จะเด้งมานะคะ แล้วเราก็กางได้เลยค่ะ แล้วก็กดให้สุดอีกทีนึง กดให้สุดอีกที คือถ้ากดมือเดียวมันอาจจะยากนะคะ แต่คือครั้งแรกมันก็ไม่ชินเนอะ เก้าอี้มันก็จะกางออกมานะคะ แล้วเราก็เอาตัวที่นั่งเนี่ยลงไปปรับ เดี๋ยวนะ เอาตัวที่นั่งกับพนักพิงขึ้นมาเป็นลักษณะอย่างนี้ แล้วก็ดันไอ้นี่ขึ้น นี่ค่ะ สวยไหมเอ่ย แล้วเขาก็จะมีสายรัด อ่ะ สามทิศทางนะคะ รัดกันน้องตกนะ แล้วก็จะมีสายข้างล่างไว้รัดกับเก้าอี้อีกทีหนึ่งนะคะ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ สีสวยเนอะ สีสวยมากเลยอ่ะ อ่า นี่นะคะ และเขาก็บอกว่าไอเนี่ยถอดออกได้ด้วย อ่า เขาก็จะมีปุ่มข้างล่างตรงนี้นะ ให้กดเราก็จะกดออกนี่ เวลาเอาน้องมาก็เอานี่ออกก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็นั่ง เผื่อว่าไปเที่ยวที่อื่นไปทะเลไปแคมปิ้งอะไรเงี้ย เราก็ไม่ต้องใช้ถาดเนอะ นี่เราก็วิใส่กลับเหมือนเดิม ง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวตู่จะบอกวิธีพับเก็บด้วยนะ นี่วิธีพับเก็บนะคะ ก็กดไอ้ไอ้ถาดเนี่ยมันก็จะลงมาเหมือนเดิมใช่ไหมคะ ซึ่งจริงๆเขาให้กดสุดด้วยแหละ แล้วก็พับตรงนี้ขึ้นมา นี่เห็นไหม พับขึ้นมา แล้วก็พับนี่ลงไป ง่ายไหม ง่ายไหม นี่ กระเป๋านะ เดี๋ยวตู่แกะก่อน นี่ตู่ก็ยังไม่ได้แกะกระเป๋าดูนะ แกะกระเป๋าดู แกะกระเป๋าดู ก็ใส่พกพาเก๋ๆสะพายชิคๆไปเที่ยวนะคะ ได้ เดี๋ยวเย็นนี้อาจจะไปทะเล เดี๋ยวเอา ถ้าได้ไปนะจะเอาคลิปให้ในแบบสุดหล่อของเรา ฮิวโก้ ฮัลโหลสิ ฮัลโหล ฮัลโหล เห็นไหมคะ น้องนั่งกำลังสบายเลยค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเราแบบอยากต่อกับเก้าอี้ทานข้าวตัวใหญ่ที่ทานข้าวด้วยกันได้นะ ก็เอาไปต่อได้ เดี๋ยวตู่อาจจะแปะรูปไว้ให้ดูนะคะ เป็นไงลูก ชอบไหมครับ แต่ก็ต้องรอให้คุณหมอ confirm วันอังคารหน้าค่ะ วันอังคารหน้ามีนัดฉีดวัคซีนหกเดือน ก็ดูอีกทีนึงว่าน้องเนี่ยจะได้ทานข้าวได้หรือยังนะคะ อยากกินข้าวยังลูก อยากกินข้าวยังครับ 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 ไปละ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Summer and after fall, I'll keep you all summer and after.